บ่วงพิศวาสสายใยรัก ตอนที่ สิบสาม แดนรบเดินเช็คสินค้าอย่างละเอียดด้วยตัวเองทุกครั้ง แม้ลูกน้องจะเช็คเป็นอย่างดีแล้วก็ตาม เป็นเช่นนี้มาเสมอ จนคุณอำพลผู้เป็นเจ้าของบริษัทชื่นชมในตัวเพื่อนของลูกสาวคนนี้มาก แม้ตอนแรกที่รันดาพามาแนะนำและฝากฝังนั้น เขาไม่อยากรับไว้ เพราะความห่วงลูกสาวก็ตามที แต่รันดาขยันขยอจนเขาต้องยอมใจอ่อนด้วยความรักลูกที่มีเพียงคนเดียว เป็นยังไงบ้างแดน ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม คุณอำพลถามหนุ่มรุ่นลูก แดนรบที่ทำงานเสร็จก็เงยหน้าขึ้นมายิ้มรับผู้เป็นเจ้านายทันที ก่อนจะยกมือขึ้นไหว้อีกฝ่าย เรียบร้อยดีครับคุณอำพล ความนอบน้อมที่ชายหนุ่มมี ก็เป็นอีกอย่างที่คุณอำพลต้องยอมรับ ไม่เว้นแม้แต่ลูกน้องของตัวเองก็ตาม หากใครอายุน้อยกว่า แดนรบก็ไม่เคยก้าวร้าวกับใครสักคน คุณพ่อมาอยู่นี่เอง แอบมาแกล้งพี่แดนอีกหรือเปล่าคะ รันดาเดินเข้ามาหาคนทั้งคู่ ยิ้มแย้มมาแต่ไกล เอ่ยแซวบิดา ที่เคยแกล้งชายหนุ่มเมื่อตอนเข้ามาทำงานใหม่ๆ ด้วยการสั่งให้ทำงานที่มีคนทำเสร็จไปแล้ว จนต้องอดทานมื้ออาหารกลางวันไปเลยทีเดียว พอหญิงสาวรู้ก็งอนบิดาเสียยกใหญ่ กว่าคุณอำพลจะง้อได้ก็เสียค่าอาหารไปหลายมื้อ เพราะต้องพาบุตรสาวไปเลี้ยงของอร่อยทุกวัน พ่อเปล่าแกล้งแดนเขาสักหน่อย แค่อยากทดสอบว่าคนที่ลูกสาวพ่อบรรยายความเก่งเอาไว้เสียมากมาย จะเก่งจริงหรือเปล่าก็เท่านั้นเอง ตอนนี้พ่อรู้แล้วก็คงไม่ต้องแกล้งแล้วล่ะ ได้เวลาพักกลางวันแล้วนะคะคุณพ่อ รันขอยืมตัวมือขวาของคุณพ่อไปทานอาหารหน่อยนะคะ รันดาเพียรมารับชายหนุ่มทุกวัน แต่น้อยครั้งนักที่เขาจะยอมไปด้วย ถ้าไม่อ้างว่าไม่หิว ก็จะอ้างว่างานไม่เสร็จอยู่เสมอ ซึ่งรันดาก็รู้ดีว่าเขาเพียงแค่ไม่อยากไปกับเธอเท่านั้น แต่หญิงสาวไม่เคยละความพยายามเลยสักครั้ง เออ พี่ แดนรบไม่รู้จะหาอะไรมาอ้างดี จึงหันไปมองคุณอำพล แต่เขากลับพยักหน้าอนุญาต ชายหนุ่มจึงจำต้องตอบรับสาวรุ่นน้องคนนี้ไป รันดายิ้มก่อนจะเดินมาคล้องแขนแดนรบแล้วพาเขาออกไป คุณอำพลรู้ดีว่าบุตรสาวรู้สึกอย่างไรกับลูกน้องหนุ่มคนนี้ และเขาก็ยินดีที่จะเปิดทางให้ หลังจากที่ได้สังเกตนิสัยกันมานานพอสมควร แต่จะติดก็ตรงที่ชายหนุ่มคนนี้ไม่ได้คิดอะไรกับบุตรสาวของเขาเลย ผู้ชายด้วยกันดูออกเป็นอย่างดี คุณอำพลจึงได้แต่ส่ายหน้าไปมากับตัวเองอย่างอ่อนใจ ทางด้านสองหนุ่มสาวที่เดินออกมาแล้วนั้น รันดาก็ดึงมือหนาเข้ามานั่งในโรงอาหารของบริษัท เพราะเธอรู้ดีว่าเขาชอบมากินที่นี่เป็นประจำ พี่แดนอยากทานอะไรดีคะ เดี๋ยวรันไปสั่งให้นะคะ นั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ พี่ไปซื้อเองได้ รันไปหาซื้อของตัวเองเถอะ แดนรบพูดพร้อมกับลุกขึ้นเพื่อจะเดินไปซื้ออาหารของตัวเอง รันดาหน้าเจื่อนไปเล็กน้อยกับคำพูดไร้เยื่อใยของเขา แต่หญิงสาวก็ทำใจแข็งและยิ้มสดใสเช่นเดิม งั้นเดี๋ยวรันไปซื้อน้ำให้นะคะ พี่แดนชอบชาเขียวใช่ไหม เดี๋ยวรันมานะคะพี่แดน พอได้แล้วนะรัน พี่รู้ว่ารันคิดจะทำอะไร แต่พี่บอกไว้ก่อนนะ ว่ามันไม่สำเร็จหรอก พี่ไม่ใช่คนที่รันจะมาเสียเวลาด้วยหรอกนะ ร่างบางเตรียมตัวจะไปยังร้านขายเครื่องดื่ม แต่ถูกเขาคว้าข้อมือเอาไว้ซะก่อน รันดาได้ยินเขาพูดเต็มสองหู แม้นเขาจะพูดอะไรทำนองนี้กับเธอมาหลายครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาพูดออกมาตรงๆ ใจดวงน้อยเจ็บหนึบ แต่เธอกลับกบเกลื่อนด้วยรอยยิ้ม รันรู้ดีค่ะพี่แดน ในเมื่อวันนี้พี่แดนไม่มีใคร ก็แปลว่ารันยังไม่ได้พ่ายแพ้ พี่แดนจะรำคาญก็เป็นสิทธิ์ของพี่ แต่ถ้ารันจะพยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้หัวใจพี่แดน มันก็เป็นสิทธิ์ของรันเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้พี่แดนคงเบื่อหน้ารันแล้ว รันไปก่อนดีกว่าค่ะ แดนรบระอากับความดื้อของหญิงสาว ร่างบางหันเดินออกไปจากโรงอาหาร พร้อมรอยยิ้มสดใส แดนรบสายหน้าแล้วเดินไปหามื้อกลางวันแทน โดยไม่มีโอกาสรู้เลยว่าคนที่เพิ่งเดินออกมา กำลังนั่งร้องไห้ปริมใจจะขาดทันที โยธกาเดินเข้ามาในบ้านของเหนือตะวัน พร้อมด้วยอาหารมากมายที่สั่งให้คนรับใช้ที่บ้านไปซื้อหามาให้ เพื่อจะเอามาเอาใจชายคนรักและมารดาของเขา ตั้งแต่วันที่ไปเที่ยวสวนสนุกด้วยกัน เหนือตะวันไม่เคยรับสายที่เธอโทรมาเลยสักครั้ง จนหญิงสาวอดรนทนไม่ไหว ต้องมาหาเขาถึงที่บ้าน นี่เธอมารับของที่ฉันหน่อยสิ เอาทุกอย่างจัดใส่จาน เราตั้งโต๊ะให้พี่เหนือกับฉันด้วย ส่วนผลไม้อีกถุงนั่นก็จัดใส่จานเอาไปให้คุณแม่ที่ห้อง แล้วนี่พี่เหนืออยู่ที่ไหน คำถามเป็นชุด ตบท้ายด้วยคำถาม ทำให้เทียนเกือบคิดตามไม่ทัน ว่าอีกฝ่ายสั่งอะไรไปบ้าง ไปส่งน้องซันที่โรงเรียนตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ตอนนี้ยังไม่กลับมาเลยค่ะ ป่านนี้ทำไมยังไม่กลับ ออกไปกับใคร ไปกับพี่อิงค่ะ คำตอบของเด็กสาวเรียกอารมณ์คุกรุ่นของโยธกาได้เป็นอย่างดี ใบหน้าสวยฉาบไปด้วยความโกรธเกรี้ยว จนเทียนต้องรีบเดินออกไปจากตรงนั้น หญิงสาวเดินออกจากบ้านทันที แต่เหมือนฟ้าเล่นตลกกับอิงทาราเมื่อเหนือตะวันขับรถพาเธอเข้ามาในบ้านพอดี ร่างเพียวที่กำลังเดินขึ้นรถตัวเอง ก็เปลี่ยนใจเดินไปยังรถที่เพิ่งมาจอด ไปไหนกันมาคะพี่เหนือโยรอตั้งนานแน่ แล้วทำไมต้องพาอิงไปด้วยล่ะคะ แม้นจะโกรธเพียงใดแต่โยธกาก็พยายามข่มน้ำเสียงตัวเองให้เป็นปกติที่สุด แต่อิงทาราก็รู้ดีว่าอีกฝ่ายกำลังโกรธ เธอจึงเลือกที่จะเดินแยกออกไป เดี๋ยวก่อนอิง โยซื้อผลไม้มาให้คุณแม่ ตอนนี้เทียนกำลังจัดลงจาน ฝากไปป้อนคุณแม่ด้วยนะ โยธกาบอกก่อนที่อิงทาราจะเดินออกไป หญิงสาวหันหน้ามาพยักหน้าตอบรับและเดินต่อไป เหนือตะวันเองก็เดินเข้าไปเหมือนกัน แต่โยธกาเดินมาขวางเอาไว้ซะก่อน พี่เหนือยังไม่ได้ตอบคำถามของโยนะคะ น้ำเสียงของโยธกาแม้จะไม่ได้เกรี้ยวกราดอะไรมากนะ แต่สำหรับคนอย่างเหนือตะวันนั้น เท่านี้ก็ทำให้เขารู้สึกรำคาญใจ แต่ก็ไม่อยากจะแสดงความรู้สึกออกไป พี่ไปส่งลูก แล้วอิงเขาก็ต้องไปส่งลูกทุกวันอยู่แล้ว พี่ก็ไม่เห็นว่าจะมีปัญหาอะไรเลย ที่พี่กับอิงจะไปด้วยกัน แต่โยเป็นคู่มั่นพี่เหนือนะคะ ถึงอิงจะเป็นแม่ของลูกพี่ พี่ก็ไม่เห็นต้องใกล้ชิดสนิทสนมกับอิงขนาดนี้เลยนี่คะ พี่กับโยมั่นกัน เป็นเพราะความต้องการของผู้ใหญ่ โยเองก็รู้ แล้วที่พี่ยอมมั่น ก็เพราะไม่อยากขัดใจคุณแม่ของพี่ เราใช้เวลาศึกษากันมานาน จนเราเองก็แน่ใจแล้วว่า เราไม่ได้รักกันแบบคนรัก พี่รักโยเหมือนน้องสาว แต่โยรักพี่เหนือ พี่เองก็รู้เหมือนกัน โยรอพี่มาตั้งหลายปี ไม่ได้รอเพื่อมาให้พี่มาบอกโยแบบนี้นะคะ พี่เหนือจะใจร้ายกับโยเกินไปแล้วนะคะ พี่อย่าอ้างเลยค่ะ ว่ารักโยแบบน้องสาว ความจริงแล้วเป็นเพราะอิงทารากับลูกต่างหาก ที่ทำให้พี่เหนือเปลี่ยนไป โยธกาเริ่มเสียงดังขึ้นเรื่อยๆและนั่นก็ทำให้ชายหนุ่มไม่พอใจเช่นกัน เหนือตะวันถอนหายใจออกมายาวๆมองอีกฝ่ายสายตาดุดัน เขาไม่อยากจะพูดอะไรรุนแรงกับเธอ จึงพยายามสะกดกั้นอารมณ์ตัวเองเอาไว้ ใช่ ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วแต่ไม่ใช่เพราะอิงกับลูกเป็นเพราะพี่เอง พี่ทำเรื่องให้วุ่นวายไปเอง ถ้าโยจะโทษก็โทษพี่เลย แต่พี่พยายามแล้ว ที่จะรักโยอย่างคนรัก พี่ขอโทษที่ทำไม่ได้ พี่จะเข้าไปคุยกับคุณพ่อของโยเอง เราถอนมั่นกันเถอะ จบประโยคของเหนือตะวัน หญิงสาวกำมือแน่น น้ำตาคลอ ดวงตาแดงก่ำด้วยความเจ็บร้าว เล็บยาว จิกกับฝ่ามือ โดยที่เจ้าของไม่คิดจะสนใจเลยสักนิด พี่เหนือปกป้องมัน โยรู้ว่าพี่เปลี่ยนไปเพราะมัน ถ้าไม่มีมันสักคน พี่เหนือก็ต้องรักโย พี่จะทำแบบนี้กับโยไม่ได้ โยไม่ยอมเด็ดขาด อย่าคิดว่าจะถอนมั่นกับโยได้ง่ายๆนะคะ โยบอกเลยว่า ยังไงโยก็ไม่ยอม หญิงสาวกล่าวเสียงดังด้วยแรงอารมณ์ ทั้งเสียใจและเจ็บใจและผิดหวัง ที่ชายที่ตนรักกล่าวตัดสัมพันธ์ เพียงเพราะผู้หญิงที่เป็นคนรับใช้ น้ำตาแห่งความคับแค้นใจ จวนเจียนจะไหลออกมา โยธกาเงยหน้าขึ้น เพื่อให้หยดน้ำมันไหลย้อนกลับไป ร่างเพียวสะบัดหน้า เดินตรงไปยังรถคันหรู ก่อนจะยัดตัวเข้าไป ประจำที่คนขับ แล้วขับออกไปอย่างรวดเร็ว เหนือตะวันมองรถของโยธกาออกไปจนรับตา มือหนายกขึ้นกุมศีรษะตัวเองอย่างหัวเสีย ความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามาทันที ที่นึกได้ว่าคำพูดของเขามันแรงเกินไปสำหรับคนที่รู้สึกดีกับตนเอง ร่างสูง หันหลังกลับ เดินเข้าไปในบ้าน เดินตรงไปยังห้องตัวเอง นาทีนี้ เขาไม่พร้อมที่จะเจอหน้าใครทั้งนั้น